ตามกันต่อบ้างนะคะ เรื่องของน้องชมพู่วันนี้เนี่ยทนายตั้มก็ได้ขึ้นภูเหล็กไฟสักทีนะคะ เพื่อจะพิสูจน์ว่าน้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นเองได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบหลังจากที่เขาไปถึงจุดพบศพ บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เด็กจะขึ้นมาเองไม่ได้ ถ้าถูกคนพามาเขาบอกว่าน่าจะต้องมากกว่า 1 คนด้วยนะคะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มพร้อมด้วยนายชัยพลวิภาหรือลุงพลแล้วก็ป้าแตนและคณะ รวมถึงทนายรัชพลสิริสาครเดินเท้าขึ้นภูเหล็กไฟค่ะ ไปพิสูจน์เส้นทางจุดพบศพน้องชมพู่พร้อมกับสื่อแล้วก็ยูทูบเบอร์เส้นทางที่ใช้ก็คือเส้นทางป่าสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่นะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นทางดิ่งระยะทาง 1.2 กิโลเมตร เป็นทางที่เดินง่ายที่สุดที่สื่อมวลชนและตำรวจเนี่ยใช้เส้นทางนี้ในการตรวจสอบหาพยานหลักฐานตลอดกว่า 8 เดือนที่ผ่านมา เขาบอกว่าเดินไปแค่ 500 เมตร เหนื่อยแล้วค่ะ ต้องแวะพักกันแล้วนะ ขนาดผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
จนไปถึงจุดพบรถแบ็คโฮของเล่น ซึ่งลุงพลอธิบายบอกว่าหลังพบศพน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ขึ้นมาเก็บหลักฐานแล้วมาเจอเนี่ยตกอยู่ห่างจากศพประมาณ 500 เมตร ซึ่งทนายรัชพลกับทนายตั้มก็เลยวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้ไหมที่แบ็คโฮมาตกอยู่ แสดงว่าน้องยังมีชีวิตแล้วถือติดมือมา แต่ก็ต้องรอผลตรวจ DNA ของเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็ไปที่โขดหินที่พบกางเกงรองเท้าน้องชมพู่ และจุดสุดท้ายคือจุดพบศพ ใช้เวลาเดินทางรวมทั้งหมดเนี่ย1ชั่วโมง 30 นาทีนั่งพักกัน 3 ครั้งเลยค่ะ ทนายตั้มบอกว่าหลังเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยเชื่อว่าไม่สามารถเดินขึ้นมาได้เองแน่นอน ต้องมีคนพามาและมากกว่า1คน และการเสียชีวิตของน้องมีเงื่อนงำค่ะ ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
วันนี้เนี่ยมาดูแล้วเนี่ยนะครับทางที่เจ้าที่พาขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเด็กไม่มีทางขึ้นได้เลย นะครับฉะนั้นเนี่ยชมพู่ คงจะไม่ได้เดินขึ้นมาเอง
ไอ้ที่บอกว่าเด็กไม่สามารถที่จะขึ้นมาเองได้เนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้จนถึงตรงไหนคะพี่ตั้ม
โหตั้งแต่ชั้นเอาทางที่เราเดินมาเนี่ยดูแล้วมันมีทั้งหมด4ชั้นนะครับชั้น2ก็ลำบากแล้วชั้น3ก็ลำบากแล้วชั้นสุดท้ายเนี่ยชั้น4เนี่ยนะครับความเป็นไปได้เนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะมีคนอุ้มเด็กขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องคนเดียวก็น่าจะลำบากลุงพลเขายืนยันกับผมมาตลอดนะครับว่าน้องไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ตำรวจก็ยืนยันมานะครับก็คือไปในทางเดียวกันนั่นแหละกับทางตอนแรกอะผมก็ยังไม่ได้เชื่อทุกฝ่าย 100% นะครับตำรวจก็บอกว่าไม่ขึ้นไม่ได้ลุงพลก็บอกขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็เชื่อแล้วแหละว่าขึ้นไม่ได้จริงๆ
น่าจะมีเงื่อนงำแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเอาตามทางนี้เลยเนี่ยที่ทางขึ้นมาเนี่ยนะครับน้องชมพู่คงจะไม่ได้เดินขึ้นมาเองแน่นอน นะครับไม่มีทางเป็นไปได้
ยังสะเทือนใจกับการมาดู
นี่แหละค่ะบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้และทนายสิทธาตอนนี้ก็ยังคงยืนยันนะคะว่าการที่ลงพื้นที่ไปแบบนี้ยังไม่ได้รับลุงพลเป็นลูกความแต่อย่างใดนะขอเก็บรวบรวมหลักฐานก่อนนะคะ